โคตรผอมมามีตอนนี้นี่โทรมมากอ่ะ
ดอกไม้ไปไหว้พระขอพร
แล้วทำไมคุณต้องขายแค่ตู้บริจาคนี่ก็มี เรียงนี่เรียงกันเนี่ย
มองกล้องครับ
มาไหว้พระที่วัดหนองใหญ่ ซึ่งเขตนี้เป็นเขตของคุณทวิช เหลืองวัฒนา ได้เบอร์2เหลืองทองวัฒนานะคะ ที่ตั้งใจมากเลยที่นะคะถ้าเกิดว่าพี่น้องทราบอยู่แล้วว่าการแข่งขันอบจในชลบุรีเมื่อก่อนไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ เพราะว่าคู่ต่อสู้หรือคู่แข่งขันในอดีตไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของชาวชลบุรีที่มีการแข่งขันอบจและมีตัวเลือกมาให้พี่น้องประชาชนได้พิจารณาได้เลือกได้เปรียบเทียบว่าเราจะมอบความไว้วางใจให้กับคณะไหนทีมไหนที่จะมาบริหาร นะคะปีนี้มีการแข่งขันที่ดุเดือดไหมก็มองในแง่ของผลประโยชน์ประชาชน เรามีคณะก้าวหน้าเปลี่ยนชลบุรีนะคะ ซึ่งมีนโยบายตั้ง10 นโยบาย ที่มาให้พี่น้องประชาชนได้เลือก นโยบายที่เด่นๆนะคะ วันนี้ตัวดิฉันเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้านโยบายนี้เกิดขึ้นได้จริง ก็จะมีประโยชน์แก่ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนชลบุรีนะคะ ทุกคนที่สัญจรไปมาในจังหวัดชลบุรีนั่นก็คือนโยบายเรื่องรถไฟฟ้ารองอันดับ ต้นๆของกรุงเทพมหานคร แต่ มวลชนของพวกเราเรายังไม่มีเป็นเรื่องเป็นราว เรามีรถโดยสารที่เป็นรถสองแถวและรถบัสสีส้ม ซึ่งเราก็ใช้มาตั้งแต่อดีตการนานมามากแล้วนะคะ ซึ่งขณะนี้ประเทศเราจังหวัดเราเป็นศรีวิไลแล้วเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นกับเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดังทั่วโลก เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะ คณะก้าวหน้าชลบุรีได้เสนอนโยบายรถขนส่งมวลชนนะคะ และเรายังมีอีก 9 นโยบายดีๆมาให้พี่น้องประชาชนได้เลือก ก็ขอฝากโอกาสนะคะ โดยเฉพาะคุณทวิชนะคะ เบอร์2นายกด้วยนะคะ นายกก็คือคุณพลอยรพัฒน์สิงโตทอง ก็เป็น คนรุ่นใหม่สาวสวยแกร่งนะคะแล้วก็มีความรู้พร้อมที่จะอาสามาเป็นตัวเลือกพร้อมที่จะเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องชาวชลบุรีนะคะครั้งนี้ถ้าพี่น้องชาวชลบุรีไม่ให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะคะดิฉันมองว่าในอนาคตคงยากค่ะทีมนี้ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วค่ะถ้าทีมนี้ยังไม่มีโอกาสรับเลือกหรือพี่น้องประชาชนยังไม่ให้ความไว้วางใจตัวดิฉันเองมีความรู้สึกว่าในอนาคตเราจะมีทีมไหนที่จะกล้าลงมาแข่งแบบนี้บ้างนะคะก็ฝากนะคะเบอร์2ค่ะทั้งนายกและก็ทั้งสจ
แล้วอีกอันนะ
อันนี้ให้น้ำบอกกันอันนี้เขาจะบอกเหรอ
เขากำลังนะให้ เราอยู่ข้างหลัง กลับเลยเรื่อยๆเขาอีก
ออกเขตวัดกันครับห้ามหาเสียงในเขตวัด
ฝากเบอร์2ด้วยครับ
ส่วนจังหวัดชลบุรีพลอยละพัฒน์สิงห์โตทอง คุณจูงสเตเลตหัวใจแกร่งวันนี้ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีด้วยงบประมาณ 3,500 กว่าล้านบาท ประชาชนความโกงกินนะครับมีความเที่ยงธรรมวันนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเรา เหลืองทองพัฒนาผู้สมัครสจ
ฝากเบอร์ 2 ด้วยนะครับ
สิ่งใดที่เรา อาจจะทำได้ที่ผ่านมานั้นเราห่างหายจากการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในระบอบ